I did, I thought they went.
I just Has it changed my lip colour?
อะไรสีอะไรกะ
It's just a lip tint, so it does it changes it slightly.
เอามาจากไหน
At the car boot we yesterday.
เอาแมทธิวนั่งดีๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้ข่อยก็มาโพอยู่เดอลำเนาะวันเสาร์เนาะไปยอกมาแล้วกะ มาบ้านพ่อลุงพี่น้องพาแม่ยามาหาพ่อลุงเนาะมาหาไอ้
Wait, where's
uncle เนาะมาหาอ้ายเรา
Where's
บรรยากาศบรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเมื่อเช้านี่
Wait.
Jessica, that's the beauty.
เดินทางประมาณ3 ชั่วโมงกว่านี่แหละพี่น้อง
Yes,
อะไรกะ ก้าแม่ทำหมดแล้วนะแต่ก่อนนี้โลกกว่านี้อีก
Ow. Well, Matthew's hitting me.
อย่ากวนกัน
No.
โอ้ยแม่คือหัวหยองเลย
Yeah, it looks clean.
เห็นไหมวันนี้เลอะกว่านี้อีกฝั่งโน้นยังไม่เสร็จ
Yeah.
แต่ที่ไม่เลอะเอาอันนั้นมาเปล่ากรรไกรตัดแต่เขาเรียกว่าแกเสร็จบอก
Uh-huh. Mm.
แต่ที่ทำอะไรคัดโลนเหรอ
Yeah, the front. Though I didn't think it needed a cut, but I mean,
เออแม่รู้ว่ามันไม่ได้คัดหรอก
why not?
แต่ที่ชอบคัด
Yeah, he likes cutting it and making me cut it.
อุ้ย
Ow.
เสียงดังมากเลยแดดออกแดดมาดูตรงนี้แม่เจสสิก้ามาถึงมาดู watch net
Wasp nest? Why do I want to see that?
เนี่ยลูกโอ้มันเข้าไปข้างล่างมันโอ้พี่น้องแต่ก่อน นี่
What's that mean again?
I'm gonna die.
แต่ก่อนนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะแต่ก่อนมันอยู่ตรงนั้นแม่ย้ายมาอยู่ตรงนี้
Oh,
พึ่ง
There's quite a lot of them there.
You think a lot, huh? They cover with something before, they not cover with anything.
I can't see.
เห็นไหมกะ
Yeah.
ให้แม่ทำไหม โอ้ยแต่ดีเสร็จยังจะไปกินข้าว ตรงนี้ดีสีมันใสดีเดี๋ยวนี้แต่งตัวอยู่
Mm-hmm. It's alright.
Is this the same as your car, Nanny?
ตอนนี้เขากำลังจะ ไป
No, mine's a 1.8, I think, or 1.6 TSI, mine.
เยี่ยมคน ป่วยพี่น้อง
It's a nice car. I love the punch of it, you know?
Mm-hmm.
It's really good.
Mm.
Not that I speed, but you know what I mean? When you do need that little bit of extra, whatever, as you say,
Mm.
vroom.
ทำไม
Mm?
ทำอะไร
Filing my nails
It's been good so far.
so I don't bite them.
Not grumbling.
So this one, is this the main of it here on the left?
I like the salmon.
Yeah, well, yes, some of it is, yes, and accommodation. It's all over the place. I think some in there as well. Although I think they were private, weren't they? I don't remember when.
I'm thinking more of
Yeah.
the classroom.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ hospital เจสสิก้าได้วัน ยูนิว
Oh yeah, that's a good point.
เจสสิก้าอยู่
Matthew hasn't had his pill today, so he feels.
I have.
Have you? I thought you said you hadn't.
The week too loud.
Oh.
เจสสิก้า
Yeah.
อยู่นี่ university เห็นไหมน่ะ
Yes.
You want to learn here?
No.
Why not?
Get up.
ไปไหนมา
Went to the
มากินข้าว พี่น้อง
Andrew, she says she'll just have ordinary water in a savoury dish like that.
Newcastle.
เป็นไรกะ
I know Joe.
No.
Durham.
No, you don't know Joe.
หืม
There's two Joes or one other Joe.
ตอนนี้ทากิน ข้าวอยู่พี่น้องบ่าย
One of the Joes always sneezes,
3 โมงแล้วหิวข้าวบ่ สัน
and at this point people just shush it
T
หืม
A1M
instead of saying nice with you.
Wetherby.
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านพี่น้องฝนกระตกค่ำ
Taking a photo of what?
ฝนตกค่ำ
ต้องห้ามอะไร
ฝนตกค่ำ
ฝนตกห้าม
อืม
ไม่รู้ฝนตกห้ามไม่รู้
มี raining ขี่รถมา2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องกลับมาพักรถ พบรักพักรถพี่น้อง เหยียดขาเหยียดแข้งเนาะเจสสิก้าก็เจ็บแผลอยู่เลยพี่น้อง แผลก็ยังบ่ได้ดีปานใดเขาก็บ่ทันได้พอเดือนอยู่ รถสิส้นดากได้ลูก แมทธิวมาทำตรงนี้ลูก car coming เมื่อย เมื่อยสโลสเลอยู่ผู้ใดก็ได้ ไม่เอาเบอร์เกอร์คิงเหรอลูก
No.
Do pistachio nuts have?
We're gonna bite on your toe.
I've got to see the pictures.
มี hotel ด้วย Travelodge
Today's was really good.
ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องทุ่มกว่าละตอนนี้เขาก็มาพักโอเปอร์แมนมาเติมน้ำมันพี่น้องมาเติมน้ำมันแล้วก็จะไปซื้ออันแนวกินพี่น้องไปซื้ออันของกับบ้านเมื่อยแอแหละเมื่อยแอแหละเมื่อยแอแหละเมื่อยแห้ง
Tea.
เฮามาแต่อยู่พุทธ
£1.80.
มันพาไอ้สิ
£80.
ไอ้ที่
Incredible, isn't it?
80ปอนด์พี่น้อง
I know, why so expensive?
80 ปอนด์ full tank อ่ะเนาะ
<coughs> Nearly. I didn't want to go anymore. I was starting to cry.
80พี่น้องตะกี้60 I remember before you only 60
That was scary. Never mind 80.
เออ 80ปอนด์พี่น้องแต่ขี่ประมาณ3 มื้อนี่ล่ะคือได้ได้ก็ซื้อของพี่น้อง
Finish off that last bit for Dad and Mum.
ตอนนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง
Matthew.
กำลังเก็บของเข้าตู้เย็น
Bit, son.